ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกำลังให้เกียรติติดตามรับชม และรับฟัง YouTube ช่อง Sue Chiangsue ตอนตระกูลเหลื่อมเภา กับจังหวัดเลย ตอนนี้เป็นตอนที่สาม ซึ่งจะนำเสนอ ต่อจากตอนที่ ผ่านมา หลังจาก การสะดุด ของธุรกิจของคุณตาคุณยาย และอนาคตของพวกเรา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นั่นก็คือ ช่วงที่คุณตาคุณยายประกอบสัมมาอาชีพ ทำการค้าขาย ตามปกติ คุณตาก็มีหน้าที่นั่งรถโดยสาร เพื่อที่จะนำส่งผู้โดยสาร จากอำเภอปากชม เข้าสู่ตัวเมือง จังหวัดเลย ก็ถึงช่วงเวลา บ่ายๆ ของวันวันหนึ่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้บรรยายเองก็อยู่กับบ้าน ช่วงเวลาประมาณสักบ่ายๆประมาณนี้ ก็มี รถ ที่เป็นรถโดยสาร ร่วมเดินทาง เส้นเดินทางเดียวกัน เขาแวะ ส่งข่าวที่บ้านเชียงกลมซึ่งเป็นบ้านของคุณตาและคุณยาย เขาบอกว่า รถโดยสาร หมายเลขหนึ่ง ซึ่ง เป็นรถวิ่งระหว่าง อำเภอปากชม สู่จังหวัดเลย เป็นช่วงขากลับจากจังหวัดเลยมุ่งหน้าสู่อำเภอปากชม เกิด การฆาตกรรม เกิดการฆาตกรรม ซึ่งเป็นการหมายปองเอาชีวิต ของคนที่โดยสารมาในรถ คันนั้น บริเวณที่เกิดเหตุเกิดขึ้นที่ ถนน เมืองเลยเชียงคาน ยุคสมัยนั้น ก็เป็นถนนที่ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างอำเภอเมืองสู่อำเภอเชียงคาน รถโดยสารคันหมายเลขหนึ่งของคุณตา ซึ่งมีคุณตา นั่งร่วมเดินทางมาด้วยพร้อมผู้โดยสาร ขากลับมุ่งหน้าสู่อำเภอปากชม กระเป๋ารถมีสองท่าน ท่านหนึ่งก็เป็นคุณน้าเป็นน้าชายของผู้บรรยาย โชเฟอร์ก็เป็น หลานของคุณตา หลานของคุณตา ซึ่งเป็นหลานชาย เป็นโชเฟอร์เป็นคนขับ ระหว่างเดินทางจาก อำเภอเมือง มุ่งหน้าสู่บ้านธาตุจอมศรีหรือเรียกว่าบ้านธาตุในปัจจุบัน ก็จะผ่าน หลายๆหมู่บ้าน ผ่านเส้นทางแยกอำเภอท่าลี่ ที่เขาเรียกกันว่า แยกบ้านปากคู ผ่าน บ้านนาอ้อ พอผ่านบ้านนาอ้อ ยุคสมัยนั้น สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ค่อนข้างที่จะ เจริญ แต่ก็ยังห่างไกลไปสักนิดสำหรับแต่ละหมู่บ้าน พอเลยรถวิ่งผ่านบ้านนาอ้อ บ้านนาอ้อก็ มุ่งหน้าสู่ แยกบ้านนาแขม ก่อนถึงแยกบ้านนาแขมเส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่เชียงคานถ้าวิ่งตรงถ้าถึงบ้านธาตุจอมศรีถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปปากชม ระหว่าง ทางซึ่ง ก่อนถึงแยกบ้านนาแขม คนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่า โคก ช้างให้ ซึ่งเป็น ป่ารกร้างข้างถนนเยอะแล้วก็มีต้นไม้เยอะหน้าแล้งเดือนเมษาก็จะร้อนอากาศร้อน ต้นไม้ก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้รับน้ำเท่าไหร่ก็จะเป็นป่ารกร้างธรรมดา บริเวณนั้น บริเวณนั้นก็คือเป็นบริเวณที่ สถานที่เกิดเหตุการฆาตกรรม เอาชีวิต ผู้โดยสาร ในรถ โดยที่ผู้โดยสาร ที่นั่งรถมาด้วยกันหนึ่งในนั้น ก็กลายเป็น ผู้ร้าย กลายเป็นผู้ร้าย ใช้ ปืน เขาเรียกว่าปืนที่ ใช้สำหรับ ใน การทำสงคราม เป็นปืนผิดกฎหมายในยุคสมัยนั้น ก็ ถือว่าเป็น อาวุธที่อานุภาพร้ายแรง พอมาถึงบริเวณโคกช้างให้ ผู้โดยสารท่านนั้นก็กดกริ่งให้รถจอด รถก็จะจอด นะรถก็จะจอด พอรถที่จะ ลงเนิน รถก็จะจอดให้ผู้โดยสารลง ผู้โดยสารท่านนั้นเป็นสุภาพบุรุษท่านหนึ่ง ไม่อำพรางหน้าตา พอลงจากรถ สำหรับรถบัส หรือคล้ายๆรถเมล์ ก็จะมีประตูขึ้นทางขึ้นขึ้นลงเนี่ยสองสองด้านก็คือด้านหน้ากับด้านหลัง ผู้โดยสารท่านนี้ซึ่งเป็นคนร้ายได้ลงทางด้านหน้า แล้วก็ พอลงไปปุ๊บรถกำลังที่จะ เคลื่อนตัวออก ผู้โดยสารท่านนี้ก็ได้หันปลายกระบอกปืนที่สะพายอยู่ ในเสื้อ หันปลายกระบอกปืนที่สะพาย อยู่ในเสื้อซึ่งใส่เสื้อคลุมมา หันปลายกระบอกปืนมาที่ผู้โดยสารที่นั่งอยู่เบาะแรกติดกับบันได ทางขึ้นลงประตูแรกทางด้านหน้ารถ ยิง ยิงหลายนัดมาก ผู้โดยสารที่นั่งตรงนั้นไม่ใช่ ผู้โดยสารอื่นไกล เป็นคุณตาของผู้บรรยายเอง ปลายกระบอกปืนคมกระสุนมัจจุราช ก็ได้ พุ่งสู่ร่างกายของคุณตา เข้าที่หน้าอกหน้าอก คุณตาก็ได้เสียชีวิตอยู่กับที่ จังหวะนั้นรถก็เคลื่อนตัว ซึ่งโชเฟอร์ที่ขับในขณะนั้นก็คือ หลานชายของคุณตา ซึ่ง ผู้บรรยายจะเรียกว่าพี่ ก็ค่อยๆเลื่อนตัวไป น้าชายของผู้บรรยายอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นกระเป๋ารถอยู่ประตูหลัง ก็ได้เห็นเขา ฆาตกรรมได้เห็นเขาหมายปองเอาชีวิต คุณพ่อซึ่งเป็นคุณตาของผู้บรรยาย น้าชายก็ได้ มีโอกาสตอบโต้ ได้ตอบโต้ไปแต่ไม่ใช่อาวุธปืน นะไม่ใช่อาวุธปืนเป็นการใช้ เหล็ก เศษเหล็ก ปาเข้าใส่สำหรับมือปืนท่านนั้น ซึ่งกำลังยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุด พอปาเศษเหล็กใส่มือปืนที่ประตูหน้า คนร้ายท่านนั้นยืนอยู่ณพื้นถนน หันปลายกระบอกปืนเข้าหาตัวรถ ก็ยิงมาทางด้านประตูหลังอีก ยิงมาทางด้านประตูหลัง ก็มาโดน น้าชายของผู้บรรยาย น้าชายของผู้บรรยายด้วย ความที่เป็นสัญชาตญาณ ก็ได้ล้มตัวลงหมอบไปบนบนพื้นรถ แต่ก็หมอบลงไปก็ไม่พ้นคมมัจจุราช ซึ่งโดนยิงเข้าที่ ด้านหลัง ทะลุ ด้านหลังทะลุ ที่ ไหล่ ยิงด้านเข้าด้านหลังทะลุที่ไหล่ ก็นึกดูสำหรับการล้มตัวลงไปเวลาเราอยู่ประตูหลังของรถบัสล้มตัวลงไป ก็คนยิงก็ยิงสวนขึ้นมาก็เลยเข้าด้านหลังของน้าชาย น้าชายก็เสียชีวิต แต่ระหว่าง นั้นก็คือ รถเริ่มเคลื่อนตัว โชเฟอร์ก็เริ่มที่จะขับรถลงเนิน เป็นจังหวะลงเนินพอดีพอดี ก็รถก็เคลื่อนตัวง่ายหน่อย คนร้ายก็พอยิงเสร็จก็เดินเข้าป่าบริเวณโคกช้างไห้นี้ไป แล้วรถก็จอด รถก็จอด จน มีการส่งข่าวกันยุคสมัยนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มี ก็ต้องส่งข่าวไปที่ป้อมตำรวจที่บ้านปากภู ซึ่งเป็นทางแยกที่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอท่าลี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มา ชันสูตรมาตรวจสอบ ก็พบผู้เสียชีวิต ทั้งหมด สี่ราย รายที่หนึ่ง บริเวณ บันไดทางขึ้น เป็นที่นั่งติดบันไดเลยก็คือคุณตาของผู้บรรยาย และก็ อีกสองท่านเป็นที่นั่ง นั่งคู่กัน ไม่ใช่ผู้ใหญ่ แต่เป็นเด็กกำลังรับประทานขนม ขนมติดปากอยู่เลย ขนมเนี่ยติดปากทั้งสองท่าน เพราะว่าจังหวะที่ คนร้ายยิงคุณตาซึ่งอยู่ เบาะแรกประตูหน้า แล้วก็ยิงกราดมา ประตูหลัง ช่วงระหว่างกลางกลางรถเนี่ยก็ไปโดนเอาเด็กสองคน ซึ่งรับประทานขนมติดปากอยู่ นะสรุปแล้วก็คือเด็กสองผู้ใหญ่สอง น้าชายของผู้บรรยายเองก็ โดนอาคมมัจจุราชโดนลูกปืนอยู่ด้านหลัง ช่วงที่ ตำรวจ ชันสูตรเสร็จเรียบร้อยก็ตกประมาณสักช่วงเย็น ช่วงเย็นแล้วในเดือนเมษายน อากาศก็ร้อน ก็ได้ชันสูตรพลิกศพเสร็จ ก็ได้นำ นะ ศพ มาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเชียงกลม ศพของคุณตาคุณน้า ต้อง มัน ตั้งไว้คู่กัน เด็กที่นั่งรถอยู่บนรถนั้นก็ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการสะดุด ของ ชีวิต คุณตา คุณน้า รวมไปถึงอนาคตของพวกเราซึ่ง ได้เกิดร่วม ตระกูลเหลื่อมเภา ก็ได้สะดุดไป ผู้บรรยายเอง เรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สี่ ช่วงนั้นการบำเพ็ญกุศลต่างๆก็ ค่อนข้างที่จะนะ มีผู้คนมาร่วมเยอะ มีผู้คนมาร่วมเยอะ ซึ่งก็ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วก็นำไปฌาปนกิจ ซึ่งเป็นที่ ที่ฌาปนกิจ นะเป็นการเผาเชิงตะกอน อยู่ที่ ไร่เป็นที่ของคุณตา ปัจจุบันนี้ที่ที่ตรงนี้อยู่ที่นะคนแถวแถว บ้านเชียงกลมก็จะเรียกอะ เรียกบริเวณนั้นว่าบ้านโนน ระหว่างบ้านเชียงกลมกับบ้านปังคอม นะระหว่างบ้านเชียงกลมกับบ้านปังคอม แล้วก็ ธุรกิจต่างๆก็สะดุดไปด้วย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ก็สะดุดตามไปด้วยพวกเราซึ่งเป็นหลานๆ ก็ค่อนข้างที่จะ ชะงักตัว พอช่วงเปิดเทอมเดือนพฤษภาคม พวกเราก็ไม่ได้คึกคืน ไม่ได้ ร่าเริงเหมือน ก่อนๆมา ช่วงก่อนๆมา เปิดเทอมครั้งหนึ่งก็จะมีกิจกรรมที่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่มอบให้ในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ไปโรงเรียน สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้บรรยายเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สี่ ก็ค่อนข้างที่จะหดหู่ นะค่อนข้างที่จะหดหู่ ถือโอกาสที่จะ อายุก็เริ่มมากขึ้นสิบขวบ อายุสิบขวบ สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ การสะดุดของครอบครัว ตระกูลเหลื่อมเภาก็เกิดขึ้น สำหรับท่านที่ ติดตามรับชม และรับฟัง ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อายุมากกว่าผม ซึ่งเป็นผู้บรรยายก็ต้องขออภัย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย หรือไปกระทบ จิตใจ ของใครหลายๆคน ท่านที่ คุ้นเคยกัน ท่านที่เคารพนับถือกัน ก็ต้องถือว่า ผมผู้บรรยายตั้งใจที่จะ บรรยายให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งตระกูลเหลื่อมเภา กับจังหวัดเลย ซึ่งเริ่มต้นเกิดขึ้นที่บ้านเชียงกลม ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลย เอาเป็นสะดุดแค่ตรงนี้ สะดุดแค่ตรงนี้ ซึ่ง สิ้นยุคของคุณตา ซุย เหลื่อมเภา ก็ยังเหลือคุณยายอยู่ คุณยายสม ก็ยังอยู่ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้ประกอบสัมมาอาชีพต่อไป ลูกๆหลานๆ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ก็ยังประกอบสัมมาอาชีพอยู่ แล้วก็ที่ไปที่มาต่างๆนั้น ผู้บรรยายเอง จำความได้ ตลอด ไม่เคยลืม ทุกๆลมหายใจ ผู้บรรยายไม่เคยลืม เว้นเสียแต่ว่า หมดลมหายใจไปจากโลกนี้แล้ว คงจะลืมไป จะเหลือไว้ซึ่งคลิปคลิปนี้ ถ้ามีโอกาส ก็ยังมีตอนต่อๆไป สำหรับครอบครัว ตระกูลเหลื่อมเภา ยังมีให้ติดตามรับชมรับฟังอีก ถ้า ท่านใดที่อาจจะ มีโอกาส ได้เสนอแนะ หรือญาติญาติลูกๆหลานๆอยากจะฟังเพิ่มอีก ก็จะมีให้ฟัง อีก เป็นสิบปี อีกเป็นสิบปีที่จะเล่าสู่กันฟัง ว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไร หลายๆคนซึ่งเป็นรุ่นน้องผม ก็อาจจะนะเริ่มมีอายุ ถัดๆจากผม ไป ก็คงไม่ว่ากัน ถ้าจำไม่ได้ ก็ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าจำได้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ขออนุญาตนะครับสำหรับท่านที่มาฟังแล้วเกิดความรู้สึกดีๆ ก็ ขอให้มีความสุขในการติดตามตระกูลเหลื่อมเภา ซึ่ง ทาง YouTube Sue Chiangsue ผู้บรรยายเป็นแอดมิน แล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้บรรยายไว้ มีข้อสงสัยประการใดเสนอแนะแสดงความคิดเห็น ได้ใต้คลิป ขอขอบพระคุณนะครับ ถ้ามีโอกาสดีๆก็คงจะได้ติดตาม ตอนต่อๆไป ขอขอบพระคุณ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่เบื้องหลังในการทำงาน ของช่อง YouTube Sue Chiangsue วันนี้ มีโอกาสดีๆที่ ได้รู้จักได้ทักทายกันอย่าลืมครับ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็น ไอ ดี Line ที่จะสื่อสารกับผู้บรรยาย ใส่ ไอ ดี Line ได้ทาง K O N K A N A E G นี่คือ ไอ ดี Line ก็ฝากไว้นะครับสำหรับสิ่งดีที่มีให้กัน วันนี้ขอขอบพระคุณจริงๆที่เสียสละเวลาติดตามมา ถึงคลิป ที่เรา ตั้งอกตั้งใจ จะทำไว้เพื่อที่จะให้รำลึกนึกถึงต้นตระกูลเหลื่อมเภาอีกครั้งหนึ่ง กับ คุณตา ซุยเหลื่อมเภา คุณตาคุณยาย สม เหลื่อมเภา ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้จากลาไปก่อน สวัสดีครับ